อ่าโอเค สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับเรามาอยู่กับการรีวิว ทีมชาติ เอ่อสวิตเซอร์แลนด์นะในคอนเซปต์ปี ดับเบิลยู ซี นะครับ World Cup สองพันยี่สิบสอง เนาะก็อันนี้คือ line up นะครับสำหรับ สิบเอ็ด ตัวจริงนะในที่ผมจะเอามาเล่นกันในวันนี้นะครับนะก็อันดับแรกครับในเรื่องของ team color นะก็จะได้เรื่องของความอึดนะกับเปิดบอลเพิ่มมาแล้วก็ฟีเจอร์เนี่ยอันนี้มันก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงสเปะสปะแบบนี้นะครับนะแต่ว่าถ้าเกิดในส่วนของ ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเราจะได้ฟีเจอร์ในเรื่องของความอึดความแข็งเอ่อไม่ใช่ดิสมดุลความอึดส่งสั้นแล้วก็แข็งแกร่งนะครับนะส่วนปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเราจะได้เรื่องของปฏิกิริยาควบคุมอารมณ์แล้วก็หม่งบอลนะครับนะแล้วก็เรามี line up สำรองด้วยนะครับเป็นวากาสนะครับกับเอ่อ โซลนะโซลนะตัวนี้ก็เดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนมาแทนซากาเลียนะเอ่อไม่ได้เปลี่ยนแทนหรอกลองเอามาเล่นดูนะครับนะอ่าแล้วก็จะมีอันนี้ เบลเอมโบโลตัวนี้เนี่ยก็ในปี เอ่อ อี ยี่สิบเอ็ด เป็นปีที่ stat ดีมากผมเคยลองในสเกลของบวกแปดเนาะใน full เอ่อ full เลยนะนี่อ่ะมึนเช่นกัดบักนี่ครับซึ่งปรากฏว่ามันเร็วไม่จริงอ่ามาเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูปีนี้นะว่าเร็วจริงขึ้นหรือยังนี่ครับแล้วก็ตัวนี้ครับทีเด็ดนะก็ชากิลี่นะก็สำหรับชากิลี่เนี่ยมีทักษะในเรื่องของการยิงเยอะมากๆแล้วก็มีเอ่อทีเด็ดในเรื่องของ เอ่อสองเท้าด้วยนะครับนะเออก็น่าสนใจนะครับนะแล้วก็มีซากาเลียและแต่ว่าเสียดายนะไม่มีกานิชาก้านะครับแล้วก็อันนี้กองหลังของอาร์แมนซิตี้นะครับนะอ่าอาคันยี่ตัวนี้นะครับนะก็ น่าจะน่าจะเก่งอ่าคิดว่างั้นนะครับแล้วก็จอมเก่าครับอ่าโรดิโกโรดริเกสนะครับก็เอาใส่โค้ดเปิดบอลมานะแล้วก็แผนการเล่นที่ใช้เล่นวันนี้เนี่ยก็จะเป็นแผนนี้ผสมผสมกับแผนนี้นะครับนะก็เดี๋ยวปรับปรับกันไปนะครับนะว่าอันไหนดีไม่ดียังไงนะครับนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ line up ของ Full Team Switzerland ก็ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่าเนี่ยว่าจะเป็นไงบ้างนะสำหรับ Full Team ชาติ Switzerland Let's go นะครับว่าเราจะจำในลักษณะเอ่อไม่ใช่ลักษณะสถานการณ์อะไรนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นสายแลน อย่างสายแลนเนี่ยอ่ะเราก็ยกตัวอย่างก็คือสายแลนภายในห้องเรียนเชื่อมต่อกันเวลาครูมาดูเราเวลาเราแอบเล่นเกมในห้องแบบเนี้ยหรืออย่างแมนอย่างเงี้ยก็จะเป็นเมทาโพลิสก็คือเอาไปใช้ในมหาลัย จำจับจุดตรงนี้ได้ปุ๊บมันก็ไม่มีอะไรละ
และเขาก็ยิงเลยครับ
นะครับอ่ะอย่างเงี้ยก็มันก็จะนึกออกแต่ว่าอาจจะต้องนึกหน่อยหมายถึงว่าเดี๋ยวในวิชาอื่นในเรื่องของแบบอาจจะไม่ต้องจำอย่างเดียวแล้วเป็นวิชาแบบหลากหลายอะไรเงี้ย
และก็เป็นโอกาสลงส่งของเขาเลยครับ
เรียบร้อย สบายสบาย เออแล้วก็จังหวะวิ่งซิกแซกผมว่า
เอาละครับมาได้สวยเลยครับแล้วก็โยนเข้าไป
ตอนเล็กเขาก็ทำได้ดีกว่าด้วยนะ
และจังหวะนี้ยิงเลยครับ
ง่ายๆเลย เอ วี ดี กระโดดหลบไปด้วย
ยอดเยี่ยมนะครับ มากครับ
ที่อเมริกาเจออังกฤษเห็นไหมทั้งสองทีมคือแบบว่าไอ้เหี้ยเหมือนแบบฮีทอ่ะ
และเขาก็ยิงเลยครับริวเอโบโลทำได้ครับ
อุ้ย เอโบโล เนี่ยมันยิงเข้าได้ไงวะ
พลาดเลยนะครับ
แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นชาติแบบนั้นด้วยครับเป็นชาติแคมารูนอะไรเงี้ย
และได้ลุ้นประตูครับ
มันก็เลยไม่ค่อยจะโด่งดังเท่าไหร่
โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ
ในสมัยนั้นเนาะ แล้วมันก็จะเขาเรียกอะไรมันได้รับผลเอฟเฟกต์มาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ดังนั้น week สี่ก็ได้ครับถ้ามันยิงแล้วเข้านะ
เอาละครับโอกาสของเขาที่จะเปิดบอลเข้าไปในเขตโทษแล้วครับ
ไอ้เหี้ย week ห้านี่ยิงอะไรก็ไม่รู้
และจังหวะนี้ยิงเลยครับ
เออได้ลูกซ้ำวะ
เป็นประตูครับ
เอ๋เอมโบโล อ๋อมึงจ่ายบอลสตีเฟน ช่องโลกมึงไปจ่ายที่เขาแล้วมึงก็ช่วยเองอีก มาสักกะเลีย เออเบียด กูเบียดไปแล้ว
เป็นโอกาสของ
กูเบียดไปแล้วเออ
เอโบโลทำได้ครับ
เล่นไปก่อนได้ครับผมสบายสบาย ยังไงก็ได้ ไม่มีอะไรมากนะ โอ้โห ต้องใบ ต้องโดนสักใบนะซินเชนโก้ ถ้าช่วงนี้เก็บเกี่ยวได้ก็รีบเก็บเกี่ยว
จังหวะนี้เขาได้ลุ้นเลยครับ
เออโดนไปดิเหี้ย
ริวเอโบโลทำได้ครับ
รู้จักเปล่าสุดเดียวเสียวตูดอะ
ที่ริมเส้นนะครับ
ได้บอลแล้วคือมึงมี speed dribbler จริงปะเนี่ย
ก็สามเลย
โรดริเกส
โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ
ช้าไป
นะครับเขาเปิดบอลเข้าไปแล้ว และลูกนี้ยิงเลยครับ
เอ้าเฮ้ยไม่ล้ำว่ะ
โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ
ได้เฉย เก่งกับเบนฟิก้าโคตรๆ
ชาคิลี่
พาเบนฟิก้าได้แชมป์ยุโรปอะ
บอลก็อยู่ใกล้ๆนะครับแล้วก็เป็นโอกาสลงส่งของเขาเลยครับ
มา
และลูกนี้เป็นประตูครับ
ชาก้า เออ
เขาได้เปิดบอลต่อครับ เปิดลูกนี้มาได้สวยแล้วครับ และลูกนี้ยิงเลยครับ
โดนไปดี
ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ
โดนสักที กว่าจะได้นะเปอร์เซ็นต์ พอมาเจอไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยนี่ทุลักทุเลกว่า
โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ
โอ้โหมึงโอเคจุดโทษ
เลย
<laughs> ไปเล่นทีมบวกหนึ่งแผนบีเก่งกว่าเยอะ และโดนใบแดงด้วยเอ้ยเอ้ย อันนี้สบายสบายแล้ว
เข้าปะทะจังหวะนี้ครับ
โดนใบแดงนะ
โดนเป่าฟาวแน่นอน
เออ
ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
สายตูดโชว์ทีและชุดสวิตเซอร์แลนด์ไม่มีด้วยนะ
ลูกนี้เข้ามา
มาวัดกันเลย
น่าจะได้เลยครับ
กูเร็วกว่าเห็นเห็น
โอ้นี่เป็นโอกาสและลูกนี้ยิงเลยครับ
สบายสบาย เหลือสิบคนก็อย่างเงี้ยแหละ
เป็นประตูครับ
มีอาคารยี่เนี่ยมามาคุม เออเขาเรียกอะไร ได้เรื่องหน่อย อาคารยี่เนี่ยไม่แย่แต่ว่ามันก็แบกไม่ไหวหรอก
ชาคิลี่
เป็นโอกาสเลยครับ
สตีเฟนซูเบอร์
โอ้โหเป็นประตูที่สวยงาม
แต่ซูเบอร์เก่งจัดเหมือนเดิม พี่ว่าเอาไปเล่นปีกแม่งช้าไปหน่อย พี่ก็เลยเอามาเล่นกลาง
สี่ชูป้ายทดเวลาแล้วนะครับครบสามนาทีครับ
เอาโดนดิ
โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ และก็เป็นโอกาสลงส่งของเขาเลยครับ
สบายสบาย
และลูกนี้เป็น
สตีเฟนซูเบอร์
ซูเบอร์
ชาคิลี่
โดนดิ
ริวเอมโบโลทำได้ครับ
เร็วกว่าเลวัง อืม
น่าจะได้เลยครับลูกนี้
เกือบแตก มาวากัสเพิ่งลงมาด้วย โชว์ความเร็วไป
ตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับ แล้วก็เป็นโอกาสลงส่งของเขาเลยครับ
เรียบร้อย ผมไปเล่นฟังได้ครับผมมาแล้ว
ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลย
โอเค จัดไปเฮลามอสนี่เร็วจริง
เบนเซม่า
ขอเป็นบวกแปดแล้วดูดีมากๆนะ ลามอส
คริสเตียโนโรนัลโด สตีเฟนซูเบอร์
เพราะมันขาดแค่ความเร็วนิดเดียว ตอนแบบสมัยเป็นแบบแค่บวกห้าเนาะ
มาช่วยที่ยอดเยี่ยม
ชาคิลี่
และจังหวะนี้เขาได้ลุ้นเลยครับ ยิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับเป็นประตูครับ
เอไอ ไอคอนมันฉลาดสุดไหม ไม่ครับ อย่างเจอหลาดปีแคปก็ดีกว่า
นะครับตัดจังหวะของฝั่งตรงข้ามไม่ได้ครับ
อาราบาป่ะ คุณมีอาราบา ผมมีวากัส โอ้โห ไม่ทัน
และเขาก็ยิงเลยครับ
โอ้โหติด เออสวยงาม
ก็เข้าจังหวะได้วอลเล่พอดีครับ
แต่ว่าตัวไหนที่แบบค้างเลย ไม่มี เอ ไอ ใหม่ๆเลย มันก็จะแบบยังเป็นทรงเดิมๆอยู่ บางตัวก็กากลงนะ
และก็เป็นโอกาสลงส่งของเขาเลยครับ
เฮ้ยวากัส
ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ ที่ยอดเยี่ยม
แล้วก็เดี๋ยวอีกหน่อยมันก็จะแบบ drop ลงเรื่อยๆด้วยครับ ด้วยความที่ว่าเดี๋ยวนี้ผมรู้สึกว่า
ต่อบอลครับ
หลายๆตัวก็ stat เชื่อถือได้นะ
จังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห ลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลย
มีแค่ไอ้เหี้ยเอมโบโลเนี่ย stat เชื่อถือไม่ได้นะครับ <laughs> แล้วก็สุดท้ายถึงแม้ว่า ผมจะลองไปมันก็ ไม่มีคนใช้เท่าไหร่อยู่ดี ขี้เกียจลองด้วย ทำทีมที่อยากเล่นดีกว่า
และเขาก็ยิงเลยครับ ลูกนี้เป็นประตูครับ ของเขาครับ เริ่มตาเลยครับ
ชาคิลี่ เฮ้ย เฮ้ย เปิดโด่งเกิน
มิเชลบัลลัก
มงไม่ถึง เอาอย่างนี้ก็เสร็จชาคิลี่ดิ หมับเขาให้
แล้วก็เป็นโอกาสลองส่งของเขาเลยครับ
สบายสบาย
โอ้โหเป็นประตู
เออ โอเค โอ้โห มึงจ่ายให้ใครวิ่งเนี่ย ไม่คิดว่ากูจะเหนื่อยมั้งไง
แล้วได้ลุ้นประตูครับ
ผู้ชมนี่ อย่างกับโอบามายอง
มิเชลบัลลัก โจชัวคิมมิช
โดนไปดิ
ชักกิลี่
ดูดีกว่าไอ้เหี้ยฟอยเลอร์นะ ฟอยเลอร์ที่ทำประโยชน์อะไรไม่ได้เลย ไอ้นี่เออ มันยังพอเล่นเกมรับได้
และจังหวะแล้วก็มาคนเดียวลูกที่สามไปแล้วครับเป็นแฮตทริกของเขาในเกมนี้ครับ
สบายสบาย
โอ้โหฟอร์มจริงๆครับ โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ
สบายสบาย ไม่รู้มันขยับโกเยอะไปเปล่า มือสายฟ้ากับมืออีกอันนึงแล้วก็ขว้างบอล อันนั้นจะดีสุด
เอาละครับเอาละครับเขากลับเข้ามาได้แล้ว และจังหวะ รีเอ็มโบโลทำได้ครับ
วิวเอ็มโบโล แบบอากาศ
เป็นโอกาสเลยครับ
สวย
โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ
ซื้อแคมเบล อี บี เอส หรือรอ วาลาน แคมเบลชนปิวไหม ก็ชน ไม่ได้ปิวแบบ เออ แต่ถ้าเกิดพูดแบบว่าชนแน่น ชนแน่นมีความเร็วนะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้คล่องมาก แค่นั้นแหละ ชนดีมีความเร็ว แต่ว่าไม่ได้คล่องแบบเหมือน
ชักกิลี่
แต่ก็ทดแทนมา เขาเรียกแลกกัน
ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ
แลกกับการที่เขาแบบไม่ได้คล่อง ก็จะชนดีกว่าตัวที่
ทำประตูแรกมาได้แล้ว
ตัวที่คล่อง
สถานการณ์ตอนนี้ยังไว้ใจไม่ได้นะครับพวกเขาต้องพยายามครองบอลและจังหวะนี้
โดนไปอีกเม็ดหนึ่ง
ประตูที่สามของเขาในเกมนี้นะครับเขาแฮตทริกมาได้แล้วครับ
<laughs> เฮ้ย ภาพซ้ำว่ะซูเปอร์
เป็นเกมที่เขาจะต้องไม่มีวันลืม
อ่า โอเคครับ ก็ <laughs> ต้องบอกว่าเป็นทีมที่ เล่นยากมากๆแล้วกันนะ สำหรับทีมสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ด้วยความที่ว่ากองหน้าอย่างเบลอิมโบโลเนี่ย เขามี speed เบลเลอร์ใช่ไหมครับ เออ รูปร่างก็ไม่ได้แบบใหญ่แบบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ อะไรขนาดนั้น ก็พอๆกับเชอรี่อองลีนะ เตี้ยกว่าอองลีด้วยเซนหนึ่งรูปร่างหนานะครับนะ เออ ก็ทรงเนี่ย ถ้าเกิดพูดสรีระเนาะ เขาจะเหมือนแพทริกไคเวิร์ดนะครับ แต่ว่าข้อเสียหลักๆของเขาเลยคือช้ากว่า stat มากๆนะครับ เออ มันไม่ค่อยเร็วต้องใส่ first touch ช่วยเนาะ แล้วก็จังหวะควบ control บอลเนี่ยไม่ดี แล้วก็เสียสมดุลแย่มากนะครับ สมดุลเขามี หนึ่งร้อยสิบหก เนาะ สมดุลแย่มากๆแบบมากๆเลยนะครับนะ เออ ทำให้แบบมัน control เกมลำบากมากๆ แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของเขาก็คือลงต่ำมากๆ ไม่ค่อยวิ่งหาช่อง มันก็เลยไม่ค่อยเหมาะกับการที่ เอ่อ เราจะเล่นที่เป็นกองหน้าที่แบบต้องการเก็บบอลอะไรเงี้ย หลักๆคือปัญหาของเขาคือ เอ่อเสียแล้วเสียบอลง่ายเออใช้คำนี้แล้วกันนะครับนะแล้วก็วากาสลงมาแทนทางด้านของสตีเฟนก็ทำได้ดีกว่าเดิมเยอะมากสตีเฟนนี่บอกเลยว่าเป็นตัวที่ห่วยแตกวากาสเนี่ยไม่มี speed dribbler นะแต่ว่า เร็วกว่า เออใช้คำนี้เร็วกว่านี่ครับเออเพราะว่าวากาสเนี่ยถ้าถ้าให้พูดตามตรงนะดูไม่น่าเล่นแต่ว่าเล่นจริงแล้วดูดีกว่าสตีเฟนค่อนข้างเยอะสตีเฟนเนี่ยมันเร็วมันดูเหมือนจะเร็วมันขยับมันซอยเท้าเร็วมากแต่ว่าบอลไม่ค่อยเคลื่อนที่นะครับนะเออแล้วก็บางเล่นยากนะครับนะ เออก็เลยไม่ค่อยชอบชากิลี่ก็ผมว่า อี ยี่สิบเอ็ด ดีกว่านะเออปีนี้ก็ดูแบบกลางๆไม่ได้ดีสักเท่าไหร่เนี่ยแต่ว่าก็ไม่ได้ drop จาก อี ยี่สิบเอ็ด มากสักเท่าไหร่นะกันนะเออถ้าเกิดราคามันพอๆกันหรือว่ามันถูกกว่าเนี่ยก็ใช้ปีนี้ทดแทนได้นะครับก็หลักๆก็คือยิงดีจ่ายบอลดีนะครับมีความเร็วเบียดพอได้แต่ว่าโดนจิ้มบอลง่ายไปหน่อยเนี่ยเพราะว่าตัวมันเล็กมากๆนะครับเออแล้วก็ยังยิงไกลได้อยู่นะแล้วก็เอ่อสเตฟานซูเบอร์นะซูเบอร์เนี่ยเอามาเล่นกลางแทนเพราะว่ากองกลางคนอื่นเนี่ยอย่างฟอยเลอร์นะมันกากมากนะครับแล้วก็ ก็เลยต้องเอามาเล่นอย่างนี้แล้วก็ไอเนี่ยซอลตัวนี้ก็ใช้ได้นะกลางๆไม่ได้แย่ครับดีกว่าดีกว่าฟอยเลอร์ฟอยเลอร์เนี่ยสองคนนี้ที่ถูกถอดออกเพราะว่ากากมากๆนะครับฟอยเลอร์จริงๆควรจะเก่งเนาะแต่ว่าทำอะไรไม่ได้เลยจ่ายบอลก็แย่แย่งบอลก็ไม่ได้นะครับยิงไกลก็ไม่มีเนาะเออแล้วก็ซากาเลีย สำหรับซากาเลียเนี่ยช้า พอยิงไกลได้นะครับบางจังหวะพอยิงไกลได้ถ้ามุมมันเปิดๆอะเนาะเออแล้วก็คุมยากช้าแล้วมันคุมยากมันเทอะทะไม่เหมือนเวียร่าวีล่าเนี่ยมันคุมซ้ายขวาง่ายมากเนาะทรงเขาเหมือนเวียร่ามากแต่ว่าเล่นจริงไม่ได้เลยนะเออแล้วก็เสริมนิดนึงซูเบอร์เนี่ยมันเล่นได้หมดนะแบ็ค ปีกกลางเล่นได้นี่ครับเออเปิดบอลก็ ก็ดีแต่ว่าข้อเสียที่ที่ผมไม่เอาไปเล่นปีกเนี่ยคือหนึ่งเขาช้าด้วยครับมันขึ้นเกมไม่ทันใจเนาะเออมันแบบจังหวะจะสวนจะให้ปีกตัดมาเพราะว่าเวลาเล่นจริงอะสมมุติซูเบอร์มาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับหลุดมาแล้วจะตัดเข้าใน หรือจะเปิดให้เพื่อน เอมโบโลไม่อยู่ตรงนั้นเนาะมันก็เลยไม่ตอบโจทย์เขาสักเท่าไหร่นะครับนะเออแล้วก็แบ็กซ้ายแบ็กขวาโรดิเกสกับวิมเมอร์วิทเมอร์เนาะก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับช้าทั้งคู่แล้วก็เกมรับไม่ได้แน่นทั้งๆที่รูปร่างเนี่ยโคตรดีดูดิสูงหนึ่งร้อยแปดสิบ ทั้งนั้นเลยครับแล้วก็น้ำหนักไม่ได้น้อยด้วยนะเออแต่ว่าจังหวะเบียดอะไรเงี้ยโอ้โหเบียดไม่เข้านะครับเบียดแย่งบอลมาได้แล้วก็จะล้มเองด้วยนะครับแล้วก็จังหวะเปิดบอลเนี่ยโรดริเกสเนี่ยโอเคอยู่แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยมีจังหวะเท่าไหร่อย่างที่บอกเพราะเอมโบโลเขาแบบลงต่ำไม่ได้ไม่ได้มารอจบสกอร์อะไรแบบนี้นะครับนะแต่ว่าถ้าเกิดจังหวะที่เอมโบโลอยู่เนี่ยเขาก็เปิดเข้าหัวเอมโบโลค่อนข้างบ่อยนะครับนะเออส่วนไอ้นี่ไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่เกมรับก็รั่วนะครับแล้วก็ช้าด้วยคู่เซนเตอร์ อาคันยี่กับเอเวดี้อาคันยี่เนี่ยผมว่าโอเคแต่เอเวดี้เนี่ยผมว่ามันโง่ไปหน่อยมันเบียดเขาแล้วมันก็จะล้มเองแบบหนักมากครับความสมดุลมัน สมดุลมันก็ไม่ได้แย่กว่าอาคันยี่เท่าไหร่นะแต่ว่าดูแย่มากๆนะครับนะในเรื่องของการเข้าปะทะแล้วก็โง่มากๆด้วยนะเออจังหวะ intercept อะไรพวกเนี้ยทั้งที่มีทักษะที่แบบแม่งโคตรน่าเล่นอ่ะเอ่อ power header dive into tackle นะแต่จังหวะแย่งบอลอ่ะจิ้มบอลอ่ะโอเคนะครับจังหวะจิ้มบอลจังหวะแย่งบอลแต่จังหวะเบียดไม่ได้เลยอาคันยี่เนี่ยจะดูดีกว่านะนะครับก็แต่ว่าอาคันยี่ด้วยเขาที่แบบเขาจริงๆนะเขาคนเดียวแบกแนวรับสี่คนไม่ไหวแนวรับสี่คนนี่คือแย่มากครับมีอาคันยี่คนเดียวที่พอโอเคหน่อยเนาะเออมันก็เลยลำบากนะครับส่วนยานซัมเมอร์ ก็ถือว่าเหนียวนะครับนะแต่ก็แพ้ลูกยิงไกลเหมือนเดิมนะแต่ว่าจังหวะโดน หนึ่งหนึ่งเนี่ยค่อนข้างทำได้ดีแต่ว่าก็มีจังหวะเอ๋ออยู่บ้างนะเออจังหวะที่แบบโดนยิงทะลุตัวแบบเจ้าตัวแบบไม่ได้ทำอะไรเลยอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าก็นานๆเห็นทีไม่ได้เห็นบ่อยๆเนาะโดยรวมสำหรับทีมสวิตเซอร์แลนด์ทีมนี้นะก็ต้องบอกว่าเป็นทีมที่เล่นยากที่สุดเท่าที่ผมเล่นมาแล้วยากกว่ากาน่ายากกว่าเจแปนนะครับนะแต่ว่า มันก็อาจจะแล้วแต่บุคคลด้วยมั้งแต่ว่าเจ้าของ ไอ ดี ก็บอกว่าผมเล่นได้แค่สองเกมครับพี่ผมก็เลิกเล่นแล้วไปใช้เขาบอกว่าใช้ทีมเนี้ย ดีกว่าบวกหนึ่งทั้งทีมทีมทีมแบบนี้ดีกว่านะ ดีกว่าทีมแบบนี้นะครับนะเออก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ full ทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Bye bye.
Musicality.